เห็นมันโดด อันนี้ก็ไวกว่ากบอีก จักโต
ตัวเดียว
เอา
พันตัวนึง
พันตัวนึง เอาบ่เป็นหยัง สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาจับกบจับอึ่งนะจ้ะพี่น้อง ได้ยินเสียงสาวไข่อยู่บ่เนาะ มีแต่เสียงกบเสียงอึ่งเต็มเลย เดี๋ยวไปลุ้นนำกันจ้ะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้หยัง มื้อเฮ็ดกับข้าวมั่ง ไปจ้ะพี่น้อง
มันก็เห็นแล้ว
เมื่อกี้เขามามุดน้ำเลยเนาะ ค่อยๆ ค่อยๆ เห็นไหม ดูดิ เห็นไหม เห็นไหม ดูดิ
สองตัว
มันคือตัวบักใหญ่เนาะ แม่ไข่ด้วยเนาะ โอ้ย อึ่งโคมเพิ่นฮ้อง บ่แม่นกบโคมเด้อพี่น้อง เอา เห็นอยู่แถวให้มันลงแล้วบ่ตอนนั้น
ลงแล้วบ่
มันลงแล้วเนาะ ไปอีกหนึ่งตัว เห็นบ่พี่น้อง ไปส่องแล้ว ได้กินต้มอึ่งแล้วมื้อนี้ นานแล้วบ่ได้กิน ตัวน้อยๆ หั่นเขียดอยู่หั่นเนาะ
เออ เขียด
เขียดกระป๋องก็มี บ่เอาเนาะ เขียดกระป๋องเนาะ บ่ เอาบ่
บ่
เลี้ยงเพิ่นไว้ซะ เอาแต่อึ่ง อุ้ย เขียดกระป๋องหลายๆ อย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวลงน้ำแล้วบ่บัดนี้ มันไปห้อยมันมุดเฮ็ดได้บัดนี้
มากับหลานเลยจ้ะพี่น้อง หลานกำลังสิไปเอา บ่าวตองบ่มีผ้าใส่ ยกกระดุ้งเปียกแล้วบ่ได้มา บ่ได้อยู่ห้องเด้อจ้า
สามตัวนี่สิได้อยู่บ่
ไม่ได้อยู่ห้องเจ้าของ ได้จักตัว
สามตัว
ว้าย มาน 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 ดี สามตัวเลยบาดนี้ เอาใส่ นี่จ้ะ อุปกรณ์ของเฮา ใส่กระสอบเลย
เห็น
แวบ บ่พลาดเนาะ เอาสวิงมาสอนเอาเนาะ ก็ได้ยินเสียงกบอยู่
กบ
เห็นอยู่ปะ นี่ละ <laughs> โอ้ดิ ไข่มันบ่อาจารย์
ไข่มัน
โอ้ยบึงดูไข่เต็มเลย มาจับใส่ อันนี้แผนกถือถุง อุ้ยไข่ออกเต็มเลยเนาะไข่อื่นบ่หรือไข่กบ นี่บ่ เด๋น้ำต้นผักบุ้งนั่นนะอาจารย์
เดี๋ยววะ
นั่นไงน้ำ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วไหมล่ะ ซ้อนซ้อนซ้อน โอ้เขียดกระป๋องหลายขนาดเนาะ หลานทรายด้วยจ้ะ มันจะขึ้นจะขึ้น น้องว่าใหญ่ปานไหนดอกจ้ะน้องนี่ เห็นเนาะ พี่น้องเบิ่งไข่ดิ เห็นบ่ ไข่เต็มเลย ต่อหาต่ออุ้ยน้องเรางมเลยเสียง ฟังเสียง กบเสียงเขียดเสียงอึ่งไว้ด้วยจ้ะ รู้สึกว่าได้ยินเสียงเสาไข่ดอก เบิ่งละ ในที่สุดฉันก็ลงน้ำจนได้ อุตส่าห์ว่าบ่อยากลงน้ำ ให้หลานลงผู้เดียวเพิ่นว่า เปียกแล้วจ้ะพี่น้องเปียกน้ำกัน หลานว่าบ่ยอมเด้อไหนเจ้าก็ต้องเปียกนะค่อย เอาเปียกบ่ได้หลานวะดิได้หลายละ มื้อนี้เรามากัน4 คนด้วยจ้ะโอ้ทางพุ่นก็มี อยู่ที่เดิมเดี๋ยวอาจารย์ป้าเห็นอยู่เมื่อกี้นี้นี่ มันลงเหรอบ่
ลงแล้ว
เอ้าเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆ
นี่อย่างนี้เอาบน
ไม่อย่าง อึ่งน้อยบ่หาบ่
เออ
ก็โคมคือกันได้หะเนาะโอ้แน่นอน
นี่ดิ
นี่พี่น้อง เอาฝนกระตกบัดนี้ ฮะ
เอาบ่
เอามา อาจารย์ โมเมนต์จะอึ่งได้เขียดกระป๋องกระโคมคือกันเห็นบ่
เออ
เขียดกระป๋องกระโคมคือกัน
เป็น
นี่เด็ดนี่นี่ขึ้นแล้วนี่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 ซ้อนมานู่นนี่ ทันไหม ได้ไหม
บ่ทัน
โอ้ยเห็นแวบๆเลยเมื่อกี้นี่
โอเค
เสียดาย ไป ตัวใหม่ก็ได้เดี๋ยวก็ขึ้นอีกเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ฝนตกแล้วบาดนี้ เอา คือสิแห้งแค่ละบาดนี้พี่น้อง
ผมคือสิแห้งด้วยแบบนี้ ฮะ ลงแล้ว
โอ้ยลีลาโพดโอ้ยตายห่าโลด
มันจะจกออกมา
โอ้ยตัวบักใหญ่เลย เห็นนะอาจารย์ อุ้ยอาจารย์มันลงแล้วพู เห็นอยู่เห็นตามันอยู่ยังเห็นตามันอยู่ ระวังหนามดิ
ที่เสร็จแล้ว
ฮะดิ เห็นนะปลาส่องอยู่ค่ะเห็นบอกไฟปลาส่องอันนี้เห็นบอกเออ เห็นตัวเดียวกันอยู่บอก
บอก
เอา โอ้เขียดกระป๋องหลายขนาดเนาะ ดี มันคู่บอก
คู่
อึ่งคู่ ใส่ก็ใส่ ใส่กระสอบเฮา ทางไหนบัด อ้อมเลยบ่ หนึ่งสองสาม เป็นกำลังใจ อึ่งนี่ก็ห้องสวนกันอยู่เนาะ
มันเขียดมันจุ่มอยู่เทิงต้นไม้
อุ้ยเต็มเลยเนาะ
พูดน่ะเต็มหูข้างที่ก็
โอ้ยพี่น้องมึงพู อาสิบ่เห็นนะจ๊ะกลางคืน นี่จะเขียดกระป๋องเนาะ เต็มเลย น้ำไม่จะเขียดกระป๋องปูดบนทางปลาบนอาจารย์แม่นหมดเลยผู้ โอ้พี่น้องอาจจะบ่เห็นต้องขออภัยด้วยจ้ะ บอกให้ฮู้ซื่อๆว่าหลายขนาด ไปจ้ะนำหน้า เขาบอกเอามือถ่วงลงไปเขาอะเขาส่องมาแต่ไกล แต่เขาพูดอยู่ใกล้บ่เห็น เสียงกบผู้อาจารย์ มึงนุ พี่น้อง สองทุ่มสามทุ่มอาจารย์ จะโตะดูดิ ลงหวังนี่แหละทันบนตื้นทันอยู่ว่าในหวังนี่ลองสอบมึงดูค่ะ
ไม่รู้จัก
นี่แหละ นี่ แถวนี้แหละ ทันแน่
บอก
โอ้บ่ทัน เป็นยังเดี๋ยวกันลอยขึ้นมา ใส่บัตรก็เห็นอยู่แถวนี้ดิ โอ้พอหันมาอีกที หลุบซะละ ไวเนาะอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวอาจารย์พี่ นี่ แน่แน่
แม่
<laughs> ผมแม่นกระตูตาคนเอ้ย โอ้ย แสบแก้วหูเลยพี่น้องเสียงที่ลึก
ก็เชิญกัน เดี๋ยวไปถึงไปห้องดึงนะ
ไปเลยไปเบิ่งนะ โอ้ไปเลยไปเลย ตามเห็นจุดเตือนกัน ทันวะอาจารย์ ทันเสยพี่น้อง รุ่นขนาดเมื่อกี้นี่ เห็นมันโดด อันนี้ก็ไวกว่ากบอีก จะโต
ตัวเดียว
เอา
พันตัวนึง
พันตัวนึงเอาผมเป็นหยัง โดดลงมาแต่ผีไปกิน กรีดเลย ติดเรา อีกตัวนึงเนาะ เพราะเราเห็นสองตัว
ตัวเดียวตัวนึง
จับมันจะไป ฟังคุณแหละ เอามันก็บ่เห็นแล้วว่ะ เมื่อกี้มันก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะ ที่เราบ่ทันค่ะ ก็ขึ้นทางไหนเลยพี่น้องบ่เห็นละ นี่พี่น้องอึ่งเฮา ไปจับกับหลาน มีกบอยู่เมื่อกี้นี่โดดดึงเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ได้จ้าเดี๋ยวก่อนไปคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ยัง <laughs> ไม่ใช่แล้ว
ไปแล้ว
โอ้ย พี่น้องเนาะยังตามขึ้นมานำอยู่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวกะเลิงพาเลาะในเด้อจ้า พอๆกันคลิปหน้าเลยจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า